ค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะ Pro Shop นะคะ โอ้โห มากันพร้อมสองโปรเลย เป็นโปรท่านไหนบ้างคะ
ใช่แล้วครับเป็นโปรเชนกับโปรทิป
อืมมีอะไรมาแนะนำกันเอ่ย
ครับ จะมานำอุปกรณ์ในการช่วยตีเนี่ยอะไร
โอ้ โปรเบนทราบไหมคะ
ผมไม่ทราบ
<laughs> วันก็ไม่ทราบนะคะ บอกซะขนาดนี้นะคะ ต้องไปติดตามกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรที่น่าสนใจเชิญชมเลยค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ Pro Shop ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟราชพฤกษ์คลับนะฮะอยู่กับโปรทิปศรีอัมพรโรจน์ครับผมสวัสดีครับโปรทิป
สวัสดีค่ะโปรเชน
วันนี้เราเชิญโปรทิปนะครับมาออกช่วงของ Pro Shop ด้วยนะฮะโปรโปรทิปมีอะไรอุปกรณ์อะไรมาแนะนำกันครับ
วันนี้นะคะทิปมีอุปกรณ์ง่ายๆค่ะ เครื่องใช้สำนักงาน มันคือกระดาษกาว
โอ้โหเทปกาว กระดาษกาวนั่นเองประหยัดด้วยนะท่านผู้ชมโปรทิปเอามาทำอะไรครับ
เอามาแปะเหล็กค่ะ
ช่วยในเรื่องของ
Impact
อ๋อคือแปะหน้าเหล็กเอาไว้
ค่ะใช่แล้ว
ทำให้เราสามารถเช็ค Impact ใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่า Impact เนี่ย
อืม
ถ้าเราต้องการให้ตีได้ทิศทางที่แม่นยำ
ครับผม
และ ระยะที่แน่นอน
ถูกต้อง
Impact เนี่ยคือเบสิกที่เรามองข้ามไม่ได้
อืมคือบางคนคิดว่าระยะที่แน่นอนกับการที่ตีได้ระยะเนี่ยคือ
ค่ะ ความเร็ว
คือการตีใช่ความเร็วการตีเข้า Impact อย่างเดียวแต่ว่าโปรทิปบอกว่ามันยังเป็นเรื่องของความแม่นยำด้วย
อืม ค่ะ
ยังไงครับโปรทิป
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือมันเป็น five law of golf swing
ครับผม
ก็คือ Impact เนี่ย มันคืออยู่ใน สามกฎแรก คือ Impact เนี่ยมัน เอฟเฟกต์ทั้งทิศทาง ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็ความแม่นยำ
อืม
ทีนี้เราจะทำยังไงที่จะ feedback ตัวเองได้ทุกลูกที่เราฝึกซ้อม
ครับ อืม
จะมาซื้อแผ่นตะกั่วแปะก็แผ่นหนึ่งก็หลายบาทใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
เราก็นี่ค่ะ เครื่องใช้สำนักงานง่ายๆกระดาษกาว
คือเออคือเช็คว่าเราตีโดนหน้าไม้ไหมทำยังไงบ้างครับโปรทิป
ค่ะ วิธีการนะคะ เหมือนที่ เราไปลองไม้ทั่วไปนะคะ
อืม
เราก็แปะ แปะตรงบริเวณที่เรา ตีนะคะ ของทิปเนี่ยพอดี
ตรงกลางเลย
ทิปถ้าเกิดว่า
ทางหน้าเหล็กเลยครับ
ถ้าคือของทิปเนี่ยใช้ ใช้กระดาษกาวความกว้างขนาดเนี้ยของทิปพอละ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับท่านนักกอล์ฟสมัครเล่น
ครับผม
ถ้าตีตรงนี้อาจจะตีไม่แม่น ไม่ได้ ไม่ได้โดนตรงนี้
ประจำ
ประจำก็อาจจะใช้แผ่นใหญ่หน่อยก็ได้
ก็ขึ้นมาด้วย ครับผม
อาจจะซื้อแบบกระดาษกาวที่ความกว้างหนานิดนึง
ผมว่าไม่ต้องซื้อหรอกทิปเอาแบบนี้แปะสองอันได้เลย
ค่ะ เออจริงค่ะ
ได้ไหม ได้ไหมอย่างเงี้ยก็ประหยัดด้วย
<laughs> ถูกค่ะ
ใช่ไหมเออแปะแบบโปรทิปเลยเนี่ยโอ้สบาย
ค่ะ แต่ที่ปกติก็จะเนี่ยแปะประมาณนี้
เออถ้าถ้าเป็นนักกอล์ฟเอ่อ low handicap หน่อยหรือว่าเป็นมือซิงเกิลหรือเป็นโปรก็จะแปะแค่นี้เอาอยู่ละ
ค่ะ ใช่ใช่ก็คือโดนแน่ๆกลาง
ครับผม ครับ
ทิปก็จะเช็คตัวเองตลอดนะคะว่า
ครับผม
ทิปตีโดนกลางไม้หรือเปล่า เพราะว่ายิ่งในระดับโปรเนี่ยสำคัญมาก
อืม ครับ
คือเราจะต้องตีให้ควบคุมระยะแบบเขาควบคุมกันถึงขั้นแบบเป็นหลาๆเลยนะคะ
อืม ถูกต้องนะฮะ ก็คือการตีโดนหน้าไม้เป็นจุดที่บอกว่าเราสามารถตีได้ระยะตามนั้นแน่นอนทุกครั้งหรือเปล่า
ใช่แล้ว backspin เราเท่าเดิมหรือเปล่าคือถ้าเรา
ครับผม
half top บ้าง เราฉึกไปนิดนึง คือจังหวะลูกมันจะกลิ้งตกบนกรีนก็ไม่เท่ากันละ
อืมเพราะฉะนั้นการตีหน้าไม้ก็คือคำตอบนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยอยากให้อยากดูหน่อยโปรทิปแปะแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืม ได้เลยค่ะ
อ่ะครับโชว์หน่อยครับโปรทิป
ค่ะ
โอ้โห รู้สึกว่าจะกลางแม่นยำมากนะครับโปรทิป
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เขาตีไปเป็นสิบลูกนะฮะ แต่ลอยขึ้นมาประมาณสองลูกซ้อนกันเท่านั้นนะครับ แสดงว่าอยู่ตรงกลางเนี่ยประจำเลยนะครับโปรทิป อย่าให้ผมตีนะผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
ขอไว้นะครับ อายครับ
<laughs> แหมต้องแม่นยำอยู่แล้วแหละเพราะโปรเชนต้องตีไกลใช่ไหมคะ Impact น่าจะดี
เออ เอาใจผมครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ตามบ้านตามสำนักงานนะโปรทิป ที่เอามาสามารถเอามาใช้ได้ง่ายๆเลยอืมท่านผู้ชมครับก็เป็นอุปกรณ์ที่เราหาง่ายๆ
ค่ะ ใช่
แต่ว่ามีประโยชน์มาก บางคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองตีเข้า Impact หรือเปล่า บางคนคิดว่าตัวเองตีเข้า
อืม
Impact แล้ว แต่จริงๆอันนั้นอาจจะเป็นปลายไม้หรือเข้าโคนไม้มากเกินไปก็ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางคนคิดว่าตัวเองตีทำไมตีไม่ไกล
อืม
อาจจะเป็นเพราะคุณตีไม่เข้า Impact ก็ได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าคุณเอามาแปะแบบที่โปรทิปบอกเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าคุณตีเข้า Impact ดีขนาดไหน
อืม
แม่นยำขนาดไหน และประสิทธิภาพได้สมควรที่จะเป็นหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่า
อันเนี้ยคือไม่โดนหลอก
ถูกต้องแต่ว่าก็ต้องไปดูที่วงสวิงด้วย
ใช่
อย่าพึ่งเจ้านี่อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างก็ต้องไปคู่กันยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณโปรทิปมากครับ
อืม
อุปกรณ์อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
ยี่สิบกว่าบาท สามสิบบาทค่ะ
ถูกมากนะท่านผู้ชม <laughs> นอกจากจะเอามาแปะ แปะได้เป็นปีแล้วนะฮะ ยังเอาไปแปะกระดาษ อะไรอีกได้อีกหลายหลายอย่างเลยเออนะฮะ
ค่ะใช่ใช่หลายคุณประโยชน์
ถูกต้องครับ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณโปรทิปมากครับ ทั้งหมดนี้คือช่วงของโปรช็อปในสัปดาห์นี้ครับ
ยินดีค่ะ
โอ้โห จบลงไปแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ดีๆ นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ คือจริงๆแล้วเขาใช้ Impact Tape นั่นเองนะมาติดแต่ทีนี้มันไม่มีเนี่ยก็คือใช้เทปกาวธรรมดาก็ได้
ค่ะ ถูกต้อง
แล้วมา <laughs> คือใช้กันทั่วทั่วโลก
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ก็คือดูว่าโดน Impact ตรงไหน
ถูกต้องค่ะ
นะถ้าโดน Impact ที่จุด Sweet Spot ไปซ้ำๆก็คือว่าโอเค แต่ถ้ามันมีการผิดพลาดในถ้าเป็นมืออาชีพเนี่ยถ้าผิดพลาดแค่เล็กน้อยเนี่ยสามารถผิด องศาก็ผิดเนี่ยสามารถเสียได้หลายระยะเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่หากันได้ง่าย ๆ เลยนะคะลองไปใช้ดูนะคะ
ใช่ครับ
เชื่อว่าก็
จะได้ผลแน่นอน
โอเคเหมือนกันแหละวิธีนี้นะคะ มากันที่ข่าว พี อาร์ นะคะ ข่าวแรกกันเลยค่ะสำหรับข่าวนี้คุณสวรักษ์อาภาเบิกบานค่ะ ผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์รองเท้าและอุปกรณ์เบตเตอร์เลตไนกี้กอล์ฟค่ะ ได้จัดกิจกรรมเปิดตัวรองเท้า เอฟ ไอ Impact ทู ค่ะ ณ สนาม Drive All Star ค่ะ ที่เปิดโอกาสให้กับนักกอล์ฟนะคะ ได้ทดลองสวมใส่แล้วก็ตีกอล์ฟเพื่อทดสอบสมรรถนะของรองเท้ากอล์ฟนั่นเองค่ะซึ่งนะคะก็มีความนุ่มสบายกระชับนะคะ
ครับ
น้ำหนักเบาทั้งตอนสวมนะคะ ทั้งในและก็นอกสนามเลยทีเดียวค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะได้รับแรงบันดาลใจค่ะ มาจากซูซานแพทติสันนะคะนักกอล์ฟของไนกี้ที่ต้องการรองเท้าที่ความมีความมั่นคงนะคะในขณะที่สวมใส่แล้วก็ยืดหยุ่นได้นะคะเป็นการพยุงเท้าส่วนกลางได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ค่ะยังมีการแนะนำรองเท้า Luna Control สาม ค่ะที่มีโทนสีใหม่ๆ เข้ามาวางตลาดเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้นักกอล์ฟทุกท่านค่ะที่เน้นใส่รองเท้าสบายตลอด สิบแปด หลุมนะคะแล้วก็ยึดเกาะนะคะความมั่นคงแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพค่ะในเรื่องของวงสวิงเพิ่มมากขึ้นนะคะได้อย่างเต็มที่
ใช่ครับ
นอกจากนี้ค่ะยังได้สัมผัสกับรองเท้า เอฟ ไอ Impact สอง นะคะใหม่ได้ที่งาน Nike Demo Day ค่ะณสนามไดรฟ์ชั้นนำนะคะในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมไปจนถึงนะคะวันที่ สิบ กันยายนปีนี้เลยนะคะซึ่งค่ะนอกจากนี้นะคะได้มีการทดลองรองเท้าใหม่แล้วยังมีอุปกรณ์กอล์ฟอื่นๆอีกนะคะไม่ว่าจะเป็น Nike Engage ค่ะเป็น Wedge เวอร์ชันใหม่นะคะสุดยอดนวัตกรรมเพื่อเกมลูกสั้นที่ค่อนข้างจะเฉียบคมนะคะแล้วก็ยังเปิดโอกาสทดลองค่ะพัตเตอร์ใหม่นะคะยังมี driver หรือว่าจะเป็นชุดเหล็กของ Nike Vapor อีกด้วยนะคะ
ครับ
พลาดไม่ได้เลยนะคะให้ไปสัมผัสอุปกรณ์ใหม่ๆเหล่านี้นะคะได้ที่สนามไดชั้นนำค่ะใกล้บ้านคุณนะคะสามารถติดต่อรายละเอียดสอบถามที่ตัวแทนจัดจำหน่าย Nike Golf นะคะและ Nike Golf Fanpage ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนกี้กอล์ฟ ที เอช ค่ะ
ใช่แล้วครับ มาถึงข่าว พี อาร์ สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ สนามวินเซอร์พาร์คแอนด์กอล์ฟคลับมีนบุรีครับ เสนอ Quarter Membership ราคาพิเศษ เมื่อซื้อระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ราคาเพียง เก้าพัน บาท เล่นได้ในวันธรรมดาทั้งวันและวันหยุดหลังเที่ยง
ค่ะ
ใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมปีนี้นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่งหนึ่ง นะครับ หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วินเซอร์กอล์ฟ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าว พี อาร์ นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการโปรโมทสินค้านะคะหรือว่าจะมีโปรโมชั่นดีๆ สนามกอล์ฟต่างๆ ส่งมาได้ค่ะที่ club eighteen golf at gmail dot com ค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็อย่าลืมมากดไลค์ใน Facebook ของเรานั่นเองนะครับทางดับเบิลยู
ถูกต้องค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิล ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กอล์ฟคลับ เอททีน ครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการ Club เอททีน ของเราก็หมดลงแล้วค่ะ ก่อนจะจากกันไปค่ะ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจากช้างค่ะ
อีซูซุครับ
เสื้อผ้าจาก Nike Golf ที่วันๆใส่อยู่นี้นะคะ แล้วก็พบกับเราสองคนนะคะ และรายการ Club เอททีน ได้ใหม่ค่ะ ทุกวันอังคารเวลา สี่ทุ่มตรงถึง ห้าทุ่มค่ะ ที่ช่อง หกเจ็ดห้า ค่ะ
ใช่แล้วครับ แต่ถ้าดูไม่ทันนะครับ ก็มีรีรันสองรอบนะครับ คือในวันพุธเวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงครึ่ง และวันเสาร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ